สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็กำลังตรวจสอบผลการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และมีบางท่านนะครับที่มีสถานะแจ้งว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องตรงนี้นะครับผมจะหมายความว่าอะไรนะครับ และจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้สถานะเนี่ยเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับ และขึ้นสถานะบอกว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องนะครับ หมายความว่าท่านได้ระบุสถานะของท่านว่ามีครอบครัวนะครับ ดังนั้นนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องพิมพ์เอกสารออกมาจากเว็บไซต์ และนำไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปแตะที่คำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน วัน เดือน ปีเกิดของเราลงไปนะครับ แล้วก็ให้มาแตะที่คำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้มาสังเกตที่คำว่าสถานะนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีสถานะเขียนข้อความแจ้งว่า ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้อง หมายความว่าสถานะการลงทะเบียนของท่านยังไม่สมบูรณ์นะครับ สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อหลังจากนี้นะครับ ท่านจะต้องทำการพิมพ์เอกสารออกมาจากเว็บไซต์ แล้วก็ทำการเซ็นในเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะต้องนำเอกสารทั้งหมดนะครับ ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สาเหตุที่จะต้องพิมพ์เอกสารออกมาจากทางเว็บไซต์นะครับ เนื่องจากว่าท่านได้ระบุสถานะของตัวเองไว้ว่ามีครอบครัวนะครับ คำว่ามีครอบครัวก็คือ มีคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องนะครับ หรือว่ามีบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นั่นเองนะครับผม ถ้าเข้าสองเงื่อนไขนี้นะครับ หมายความว่าสถานะของท่านมีครอบครัว ท่านจะต้องทำการพิมพ์เอกสารออกมาจากทางเว็บไซต์ แล้วก็เซ็นให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งในส่วนของบุคคลในครอบครัวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส หรือว่าบุตรก็จะต้องเซ็นลงไปด้วยนะครับผม และสำหรับวิธีการพิมพ์เอกสารออกมาจากเว็บไซต์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อท่านมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนขึ้นมา ให้มาสังเกตที่คำว่าพิมพ์เอกสารนะครับผม ก็ให้เราแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับผม โดยในไฟล์นะครับจะมีข้อมูลของเราทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่เลยนะครับ ก็ให้เราทำการพิมพ์เอกสารตัวนี้นะครับผม ออกมาจากหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการพิมพ์เอกสารออกมาจากหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ให้แตะไปที่ตรงสามจุดตรงนี้นะครับ ด้านขวาบน แตะไปที่คำว่าพิมพ์นะครับ แตะไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้ เลือกเครื่องพิมพ์นะครับ เลือกเครื่องพิมพ์ทั้งหมด และสำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่องพิมพ์อยู่ที่บ้านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเครื่องปรินเตอร์ที่บ้านนะครับ ผมก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็นำไปส่งให้ร้านค้าพิมพ์ได้นะครับผม วิธีการดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ให้แตะไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่ะระบบก็จะเซฟไฟล์ไว้แบบนี้นะครับผม วิธีการค้นหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับอ่ะกดย้อนไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะสมมุติว่าเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เปล่าๆแบบนี้นะครับ วิธีการค้นหาไฟล์ที่เราเคยดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ให้มาแตะที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ มุมขวาบน แตะไปที่คำว่าดาวน์โหลด เมื่อเราแตะไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะมาเจอกับไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือไฟล์นี้นั่นเองนะครับผม เราก็สามารถที่จะส่งไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปให้ที่ร้านค้า ร้านถ่ายเอกสารต่างๆนะครับ หรือว่าญาติที่มีเครื่องพิมพ์เอกสารนะครับ ให้เขาช่วยพิมพ์ให้นั่นเองนะครับผม แต่มีข้อแนะนำเล็กน้อยนะครับสำหรับไฟล์ที่จะส่งไปให้ใครก็ตามพิมพ์ให้นะครับ จะต้องมั่นใจนะครับผมว่าร้านถ่ายเอกสารหรือว่าญาติมิตรของเราที่ช่วยดำเนินการให้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับผม เพราะว่าไฟล์ของเราเนี่ยมีข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ลองเลือกร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ และหลังจากที่ท่านได้พิมพ์เอกสารออกมาจากทางเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับ ท่านจะต้องทำการเซ็นรับรองเอกสารต่างๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ หรือว่าสำเนาของคู่สมรสนะครับ คู่สมรสก็จะต้องเซ็นให้เรียบร้อย ถ้าเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าสำเนาสูจิบัตรนะครับ ก็ต้องให้บุตรนะครับทำการเซ็นให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แต่ถ้าหากบุตรของท่านมีอายุต่ำกว่า สิบ ปีนะครับ ท่านสามารถลงลายมือชื่อแทนบุตรของท่านได้นะครับผม และเมื่อเอกสารต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านนะครับนำเอกสารทั้งหมดนะครับผมไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านได้เลือกเอาไว้นะครับ ทั้งนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีสถานะขึ้นแบบนี้นะครับ และยังไม่ได้พิมพ์เอกสารออกมา และยังไม่ได้นำไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนเลยนะครับผมแนะนำว่าให้รีบดำเนินการนะครับผมเนื่องจากว่าระบบแจ้งไว้นะครับว่ากรุณาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้รีบดำเนินการนะครับผม และหลังจากที่ท่านได้ไปยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับก็ให้ท่านมาทำการตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ในทุกๆวันศุกร์นะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่ไปยื่นเอกสารระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับก็จะสามารถเริ่มตรวจสอบผลได้นะครับในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไปยื่นเอกสารระหว่างวันที่ สามสิบ กันยาถึงวันที่ หก ตุลาคมนะครับ จะสามารถตรวจสอบผลได้ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ และสำหรับท่านใดที่ไปยื่นเอกสารระหว่างวันที่ เจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม จะตรวจสอบผลได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับท่านใดที่ไปยื่นเอกสารระหว่างวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง สิบเก้า ตุลาคม จะตรวจสอบผลได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ